ปิดเสียงนะ สวัสดีครับ อยู่แถวแถวพัทยา
วันนี้มาหากินนอกสถานที่ครับ
<laughs> ใช่ป่ะ
ไปดิ
เอออุโมงค์เนี่ยนะ
แล้วก็ลงอุโมงค์ก่อนเออ
เออทางลอดเนี่ย
เออ
จะพาไปดูทางลอดครับ พัทยา เป็นอุโมงค์ลอดยาว สวยนะ ข้างๆนี่เป็นหินนะ
เอาไป
เออเป็นหินกรวดหินอะไรนะสองทาง เข้าอุโมงค์อะ
เออ
มีไฟ โหเสียงดัง ด้านในก็ เป็นลายอะไร โคตรครับ เราน่าจะขึ้นสะพานที่เห็นนั่นแหละ
อ๋อสถานนี้
อ่า พัทยา ดีนี่ยังเช้ายังรถไม่เยอะเท่าไหร่ พอดีวันอาทิตย์ด้วย
ต้องรีบเลย
นะ พัทยาเนี่ย เทพพัทยาเนี่ยตรงไปแล้วนะ ขึ้นทางหลวงหมายเลข7นะครับกลับบ้านนะครับ ถอนท่ม โอ้ยเซี่ยว เซี่ยวอ่ะขึ้นสะพานเนี่ย <laughs> โอ้ยเซี่ยวเซี่ยว นี่ขนาดไม่สูงขนาดไหนโอ้ยมันจะหลุดเลย จะมีล้อยางล้อเลอนี่ คอยกันให้กันอยู่ป่ะ
กัน เออน่าจะทะลุ
เบื้องล่างมี
น่าจะทะลุ
ส่วนมีป่าด้วย นี่เขามอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข7 เอาหน้ากากจะไปแล้ว นี่เรามาเอฟเฮ360 นะ
บรรยากาศยามเช้า
มาแม่ลูก
บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศยามเช้า
เมื่อคืนก็นอนน้อย แดดจะเข้าตาหน่อยนะแต่ใต้นั้นนะ พักเดียว จะได้บอลนะ เข้าทางด่วนหมายเลข7ครับ มีป้ายห้ามอะไรต่างๆ ไม่ได้เป็นสะพานนะมันเป็นเนินดินนะเนี่ยทางอะ
ผมสูงอ่ะเนี่ย
ท่มขึ้นมาหรือว่าแต่น่าจะท่มนะไม่น่าจะผูกเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้ตลอดทั้งเส้นได้
เออ มาเนี่ยตกขึ้นมาเนี่ย ตกหลังคาบ้านเลยนะ
เนี่ย ท่มขึ้นมา ราคาบ้านนะ
ใช้ ทรายในมหาศาล
ภูเขาเป็นลูกๆกันนะ
โอ้โหคุณภูเขาไป3-4 ลูกเลย
<laughs> ทำมอเตอร์เวย์ท่านี้ อ๋อแล้วข้างล่างก็จะเป็นอุโมงค์มั้งเนี่ย
เป็นอุโมงค์รอด
เนี่ยมีทางลอดเนี่ย
เป็นอุโมงค์ทางรอด
เรา ตามเราตามทางลาดไปอย่างเดียวเลยครับ วิ่งไม่เลข7ยาวๆไป
สุดสาย
เนี่ยเขา เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปที่ตู้รับบัตร มาพวกผมเนี่ยนานๆมาทีก็จะตื่นเต้นมาก บางทีเข้าผิดเข้าถูก <laughs> เข้าผิดช่องเข้าผิดชีวิตเปลี่ยนเลยบางที
ไปชีวิตเปลี่ยน
โอ้ ท้อเลยบางทีเอาพ่วงมาด้วยเนี่ยก็เอาพ่วงมานะ นี่อะไร สถานที่สวยงามอะไรเนี่ย เออสวยอะ เออสวยดีนะ
เวลาเขาไหนก็ได้ได้ไง เอาช่องเล็กก่อน
เข้าช่องไหนดีล่ะ
เอาช่อง2ช่อง3ด้วย
เออ
เลยดังไหม
ช่องสองช่องสามก็ได้เออ
เข้าช่อง3หน่อยเลยดังไหม
เราก็ดูเขาที่มันไฟเขียวๆนะ ช่องส่องกันนะอันนี้ก็เลือกอยู่อันนี้มันจะเอาไหนดีวะ
เออนี่เลือกอยู่จะเอาไม่เอา เราก็งงจะเอาไม่เอา
<laughs>
<laughs> เราก็เล็งอยู่นะ
เออ โอ้โหก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยนะ
ดูแล ไอ้บัตรเปล่า
ดุหรือเปล่าแลดุ
บัตรเปล่าบัตรเปล่าแบบใช้บัตรป่ะ
นี่เรารับบัตรครับ
เรารับบัตร ว้าเข้าผิดช่อง
รับบัตรหมายกั้นก็จะเปิด
เราเข้าผิดช่องแล้วอะ
ทำไมอ่ะโอ้โหจะเมียนตัวช่องหนูนะโอ้โหว่าอะไรไง
เออผิด เลยผิดประเภทเลยเราผิดช่องเลย
ชีวิตเปลี่ยน
เออเข้าผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ครับโอเคครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็วิ่งยาวแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับ